ก่อนที่เราจะทำไตปลาแห้งก่อนอื่นเราก็ต้องนำไตปลามา ต้มก่อนนะคะ โดยต้มใส่ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ข่านะคะ เพื่อดับคาวเขานะคะ นี่แม่อ้อยทำเยอะนิดนึง เพราะว่าปลาประมาณ 5 ตัว ใช้ไตปลา 2 ขวดนะคะ
วันนี้แม่อ้อยจะมาทำไตปลาแห้งนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นเนื้อปลาโอนะคะวันที่จัดเมนูนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า ไปหาคุณยายแล้วเห็นคุณยายถอนไอ้ตัวหน่อข่านะคะ ทีนี้มันก็จะมีหัวอ่อนๆเนี่ยติดมาด้วย ทีนี้เราก็เอ๊ะทำเมนูอะไรดี อาหารใต้นี่คือเขาจะเป็นมีเครื่องสมุนไพรเยอะค่ะ ฉะนั้นเราเลยจัดเลยค่ะเมนูนี้ นี่นะคะ เอามาหั่นเล็กๆแบบเนี้ย แล้วก็เอาไปผัดใส่กับไอตัวไตปลาแห้งนะคะ จะอร่อยมากเลยค่ะ อันนี้เป็นสูตรแม่อ้อยเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกแกงไตปลานะคะ ซื้อที่ตลาดนะคะ เจ้าอร่อยมีเยอะแยะนะคะ เราเลือกได้นะคะ สมัยนี้สะดวกสบายค่ะ เวลาเข้าครัว เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ใบมะกรูดหั่นฝอย แล้วก็ใบมะกรูดฉีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำส้มมะขามเปียก ผงปรุงรส น้ำตาลทรายนะคะ แล้วอันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนไตปลาเรากำลังต้มอยู่นะคะ เดี๋ยวไปดูไตปลากันก่อนค่ะ เดี๋ยวขอยกหม้อลงก่อนนะคะ ใส่พวกเครื่องสมุนไพรเพื่อดับคาวเขาอะค่ะ พอต้มออกมาแล้วเขาจะหอมมากเลย นี่นะคะ เราก็ กรองเอาเฉพาะน้ำ ทีนี้เราก็นำตัวพริกแกงลงไปเลยนะคะ อันนี้เราทำแล้วเราเก็บใส่ตู้เย็นไว้กินได้นานเลยนะคะเนี่ย วันนี้แม่อ้อยทำอาหารเตาถ่านนะคะ วันนี้ไม่เร่งรีบอะไรนะคะ เดี๋ยวรอให้หม้อเขาเดือดก่อนนะคะ ให้ไตปลาเขาละลายก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราก็ไปหั่นข่ากันก่อนค่ะ น่ากินมากเลยค่ะข่าเนี้ย อ่อนอ่อน ปลานี้เราก็นำไปย่างนะคะ อันนี้ค่ะ ปลาเนี้ยเรานำไปย่างวันนี้แม่อ้อยก็ย่างในเตาถ่านนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้หม้ออบลมร้อนนะคะ ย่างนะคะ แล้วก็หนังไม่เอาค่ะ แกะเอาเฉพาะเนื้อ เลือกก้างเขาออกนะคะ ขอหั่นขาให้เสร็จก่อนนะคะ อันนี้แม่อ้อยก็นำปลาเนื้อปลาลงไปแล้วนะคะ อันนี้แม่อ้อยปรุงเครื่องไปเบื้องต้นแล้วนะคะ ก็จะใส่ส้มมะขามไป2ช้อนนะคะ ด้วยผงปรุงรส1ช้อน น้ำตาลมะพร้าว2ช้อน น้ำตาลทราย2ช้อนค่ะ ทีนี้ขอชิมรสเบื้องต้นดูก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตัดด้วยส้มมะขามเปียกเองนะคะ รสอื่นได้หมดแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ เอาใบมะกรูด ฉีกลงไปก่อนนะคะ ข่าอ่อนๆนะคะ ที่เรา หั่นไว้เมื่อสักครู่ ใส่ลงไปเลยค่ะ เครื่องสมุนไพรอร่อยค่ะ สูตรแม่อ้อยเองค่ะ
ทีนี้เรารอเคี่ยวเขาไปอีกระยะหนึ่งนะคะ ให้เขาแห้งอีกนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
เดี๋ยวแม่อ้อยขอชิมรสชาติดูอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอตัด น้ำตาลอีกนิดนึง อันนี้สามารถปรุงได้เลยนะคะ รสชาติใครชอบรสไหนนะคะ เพราะว่าบางทีไตปลาเรา อาจจะเค็มไม่เหมือนกัน แต่ส่วนผสมอะไรเดี๋ยวแม่อ้อยจะลงไว้ใต้คลิปนะคะ นี่นะคะ น่ากินมากเลย ตามด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ไตปลาของเราก็ น้ำก็งวดแล้วนะคะ แห้งแล้วนะคะ หอมหอม เดี๋ยวขอชิมรสชาติอีกรอบนึงนะคะ หลังจากที่เราใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ข่าไป อร่อยเวอร์เลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ใบมะกรูดนะคะ ใส่เยอะๆค่ะ หอมดี กินข้าวอีกกี่จานคะเนี่ยถึงจะอิ่ม อร่อยขนาดนี้ นี่นะคะ น่ากินมากเลย เม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ใส่เยอะ ทำกินเอง หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ เช่นเคยนะคะ ถ้าถูกใจยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับอ้อยอิงเขานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ